เป็นนิ่วในถุงน้ำดีทานโปรตีนได้ไหมคะ
ไม่ได้มีข้อห้ามเลยครับ ขออนุญาต อธิบายตรงนี้เผื่อบางท่านอาจจะได้ประโยชน์
ค่ะอาจารย์
นะครับ นิ่วในถุงน้ำดีเนี่ย มีส่วนประกอบสองอย่างสำคัญก็คือไขมันส่วนเกินที่ถูกขับมาจากระบบน้ำดีจากตับครับถูกถูกขับมาจากตับผ่านระบบน้ำดีแล้วมาขังอยู่ในถุงน้ำดี กับแคลเซียมมาเกาะกัน เพราะฉะนั้นนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยก็จะมีปริมาณไขมันด้วย
อืม
แล้วก็มีแคลเซียมด้วย ไม่ใช่แคลเซียมอย่างเดียว ต้นเหตุของการที่คุณมีไขมันมากในระบบน้ำดีก็คือคุณกินเข้าไปมาก
ค่ะ
ทีนี้ไขมันในระบบ เลือดที่มากขึ้นเนี่ยมันก็มาจากสองอย่างแหละครับ หวานมันที่เรากิน เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าใครที่ควบคุมอาหารหวานมันได้ดี ก็จะควบคุมปริมาณไขมันในเลือดได้ดี และปัญหาถุงน้ำดีก็ไม่ค่อยมีหรอกครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเข้าใจอย่างนี้ คุณจะแก้ปัญหานิ่วในถุงน้ำดี คุณก็ไปลดหวานมันในชีวิตประจำวันลง และโปรตีนที่กินไม่ได้มีผลกระทบใดๆต่อ นิ่วในถุงน้ำดีนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ทานด้วยความสบายใจ ถ้าต้องการเชิงบวกไปลด การกินหวานมันในชีวิตลง
อื
ดีกว่าครับ
ม ช่วง